ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบารีซองแลนด์นะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมโดนรุมนะครับผม2-1เลยนะครับผมแล้วก็ฝั่งนั้นนะครับสู้ไม่ได้นะครับผมแล้วก็เป็นยังไงเดี๋ยวต้องลองไปดูนะครับผม
เฮ้ยเพื่อนนายมีช่องทางการเติมเกมดีๆไหมขอแบบราคาถูกๆอ่ะ มีสิวะ นี่เลย Over Top Up เป็นช่องทางการเติมเกมราคาถูก แถมยังปลอดภัย สะดวก แอดมินเป็นกันเองมาก แถมยังมีโปรโมชั่นเกมต่างๆ และกิจกรรมดีๆ อีกมากมาย แอปดีขนาดเนี้ยยังไม่ทักไปอีกเหรอเพื่อน โอเคถ้าอย่างนั้นฉันไปเติมเกมก่อนนะ ถ้าคุณอยากเติมเกมแต่เงินในกระเป๋าตังค์นั้น มีไม่ถึง 200 คุณก็สามารถเป็นเจ้าของ skin ปืนต่างๆได้ เพียงแค่ใช้แอป Over Top Up เพราะสะดวกปลอดภัย และแอดมินเป็นกันเองมาก ใครสนใจผมจะทิ้งลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ
ปืนปืนค้างแน่นอนใช้ MK2 นะ เฮ้ยไม่เอาด้านนี้ดิโอ้ไม่ไหวเลยเพื่อน อุบาทจัด อุบาทจัดไอ้เหี้ย ไม่ทาง เฮ้ย ไอ้ สายนี่แบบว่าเติมเยอะเนาะ ไอ้นัดมึงเติมแบบกูไม่กล้าเติมเท่าไหร่
Team Deathmatch.
อ่า
Lost the lead.
น้องเขาเล็กกว่ามึงอย่าไปโทษน้องดิมึงสู้ไม่ได้ไง อย่าโม้นะไม่ชอบคนโม้เพื่อน
Stay close. Fight harder.
อืมนอน
Taking the lead.
อันนี้ขนาดโดนรุมวะเนี่ยโคตรโคตรโคตรแบบว่าอันนี้มึงเต็มที่แล้วเหรอเพื่อนโอ้โหกูให้รุมวะเนี่ยอุตส่าห์ให้รุมเลย
Tied for the lead.
ใช้มาร์คแมนไม่ใช่หรอก หนูไม่อยากอ้างเลยกูกลัวเด็กร้องกูกลัวเด็กร้อง กูก็เลยไม่ค่อยเท่าไหร่ อุ้ยอ้างใหญ่มึงเหี้ยคราวนี้อ้างใหญ่มึงได้ทีอ้างใหญ่อะเฮ้ย
Lost the lead.
เชื่อมันไปได้ไงวะ อยากขี้โม้เลยเพื่อน มึงได้แค่นี้พอ แต่มันก็จะไม่ได้
It's too close. Fight harder. Taking the lead.
โอ้ไม่ไหวว่ะเพื่อนอันนี้มึงลมจริงนะโอ้โหเฮียมึงว่าไก่อ่อนไอ้เฮีย
Tied for the lead.
ขวานดูดิสู้ไม่ได้ครับ ดูครับสู้ไม่ได้ครับท่านผู้ชมถึงก็ต้องใช้ขวานนะ ดูดิเด็กยังกลัวไอ้เฮีย ถ้ากูใช้มั่งอะพวกมึงร้องแน่
Taking the lead. It's too close. Fight harder.
หมดอ่ะ อ้างดิเท่อย่าอ้างดิวะไม่ชอบคนอ้างว่ะเพื่อน
Taking the lead. Tied for the lead.
โอ้ยโหกูไม่ไหวแล้ว
Get down, sniper!
ไม่ใช่แม่งอ้อม
Need backup! Taking the lead.
โอ้ไม่ไหวเลยว่ะ อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย ตัวดึงไปไหนวะ
Sniper!
โอ้จิ๊บจิ๊บว่ะเฮ้ยนะ
UAV recon ready for deployment. UAV online.
ไม่ทันไม่ทัน
Hurting. Keep fighting.
อุ้ยเหี้ยขวานมันได้ระยะป่ะ โอ้โหใช้ขวานชาร์จดูไม่กล้าสู้เนี่ย เคโคตรอ่อนน่ะ โอ้ไม่อยากพูดมากเลยกูเนี่ย ดูนะครับโอ้โหสู้ไม่ได้ต้องใช้ขวานชาร์จอะไอ้เหี้ย ถ้ากูทำมั่งเนี่ยมึงรู้เรื่องแน่ น่ากูเจอแล้วเนี่ย โอ้โห ดูครับโอ้โหดูปืนมันเนี่ยกูไม่กล้าหยิบเลยกูกลัวเสนียดติดมืออะรู้ป่ะ กูกลัวเสนียดจัดอะไอ้เหี้ย ยิ่งปืนทองกูไม่กล้าจับไอ้เหี้ยกูกลัวเสนียดติดไอ้เหี้ย เกลียดมากเลยพวกปืนเถื่อนอะปืนที่แบบว่าเก็บมาจาก ไอ้เนี่ย มันไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของอะไรเงี้ย
It's too close. Fight harder.
ไอ้แค่แม่งเลยไหม เออเนี่ยนะปืนนี้หน่อย
We've taken the lead.
โทษครับโทษโทษโทษครับไหนอีกตัวนึงอยู่ไหนวะไอ้ที่มันเป็นใช้ปืนกูโดยไม่รับอนุญาตอ่ะ อันน่ามีปาระเบิดมาด้วยนะ โดนบ้างมันไง ไปถึงหมด โอ้ยเจ๊นี่ไม่ทำเกินไปแล้ว
Tied for the lead. Lost the lead.
ไอ้ที่นี่แม่งเกินไปแล้ว กูว่ามึงทำเกินไปแล้ว ห้าวมึงกับกูแล้วแหละ
It's too close. Fight harder.
ตัวต่ออะครับเออ
We've taken the lead.
Get down, sniper!
UAV recon standing by. Repeat, UAV recon is standing by. UAV online.
เออ
Hawk X3 is ready.
หัวแตกแค่
Predator missile on standby.
ทำได้ไงวะเพื่อนไอ้เหี้ย โอ้ยกูจะไม่ใช้พวกกองสนับสนุนนะอย่าให้กูใช้นะ เออ มันวาใหม่น้อง อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย คอยดูนะครับท่านผู้ชมมันจะมีคนฆ่าตัวตายนะคอยดูแหละ จะมีพวกปอดแหกมันจะฆ่าตัวตาย
ครับท่านผู้ชม
สอง
นี่นะครับโดนยิงแตกไปครับผม ครับ เมื่อนั้น 500ครับผมโดนเอว